ตำบลบ้านเนิน เป็นตำบลหนึ่งในเก้าตำบลของอำเภอหล่มเก่าจังหวัดเพชรบูรณ์ มีทั้งหมด แปด หมู่บ้าน หนึ่งพัน ครัวเรือน มีประชากรที่อาศัยอยู่จริงรวมทั้งสิ้น สามพันหกร้อยห้าสิบห้า คน เป็นชาย หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบสาม คน หญิง หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบสอง คน ประชากรส่วนใหญ่ประกอบอาชีพเกษตรกรรม วิสัยทัศน์ของตำบลคือ ตำบลน่าอยู่ ควบคู่แหล่งท่องเที่ยว มีการบริหารจัดการที่ดี ชุมชนเข้มแข็ง สังคมสันติสุข การดำเนินงานสารสนเทศตำบลต้นแบบ หนึ่ง ด้านการบริหารจัดการ ตำบลบ้านเนินมีศูนย์กลางในการดำเนินงานอยู่ที่ องค์การบริหารส่วนตำบลบ้านเนิน เป็นศูนย์ข้อมูลสารสนเทศตำบล โดยมีคณะกรรมการในการบริหารจัดการศูนย์ข้อมูลสารสนเทศ จำนวน ยี่สิบห้า คนโดยมีส่วนราชการที่ปฏิบัติงานในพื้นที่ตำบลเป็นที่ปรึกษา สอง การวิเคราะห์ข้อมูลและการจัดทำแผน สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอหล่มเก่า ได้ดำเนินโครงการจัดทำแผนพัฒนาตำบลบ้านเนิน โดยนำข้อมูลจปท ข้อมูลกชชสองค เข้าที่ประชุมเพื่อตรวจสอบ และรับรองข้อมูล รวมทั้งสร้างความรู้ความเข้าใจ ที่มาและความสำคัญของการดำเนินงานสารสนเทศตำบลต้นแบบ เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิต และร่วมกันวิเคราะห์ข้อมูลหมู่บ้าน ด้วยโปรแกรม ซี ไอ เอ โดยใช้ฐานข้อมูลจปท ข้อมูลกชชสองค และปัญหาต่างๆ ในสถานการณ์ปัจจุบัน มาร่วมวิเคราะห์ปัญหาในหมู่บ้าน ผลปรากฏว่า ตำบลบ้านเนิน มีความห่วงกังวลในเรื่องของความเสี่ยงภายในชุมชนมากที่สุด เนื่องจากมีการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า อย่างแพร่หลาย ซึ่งที่ประชุมมองว่าจะเป็นต้นเหตุของปัญหาด้านอื่นๆตามมา ที่ประชุมจึงมีการลงมติคัดเลือกกิจกรรม ด้านการจัดการความเสี่ยงของชุมชนคือ โครงการบริหารจัดการคุณภาพชีวิต ภายใต้สถานการณ์โควิด สิบเก้า เป็นโครงการเชิงบูรณาการ ที่จะนำมาพัฒนาคุณภาพชีวิตของคนบ้านเนิน ภายใต้แนวคิดเศรษฐกิจพอเพียง สาม การจัดทำสารสนเทศภูมิศาสตร์ จี ไอ เอส เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิต ตำบลบ้านเนิน มีการวาดขอบเขตตำบลด้วย Google Map เพื่อแสดงขอบเขตการปกครองของตำบลและหมู่บ้าน การดำเนินโครงการเชิงบูรณาการ การพัฒนาคุณภาพชีวิต ภายใต้สถานการณ์โควิด สิบเก้า เกิดจากการเรียนรู้โดยใช้ปัญหาเป็นฐาน และกำหนดอนาคตร่วมกัน เป้าหมายคือคุณภาพชีวิตที่ดีของประชาชนทุกคน โดยแบ่งกิจกรรมออกเป็น สาม กิจกรรมคือ หนึ่ง การป้องกัน สอง การรักษา สาม การฟื้นฟูภายใต้หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ทั้งนี้ทุกกิจกรรมจะหาเจ้าภาพรับผิดชอบทุกกิจกรรม โดยการดำเนินการในแต่ละกิจกรรมจะแจ้งความก้าวหน้าทางกลุ่มไลน์ตำบลเสมอ จึงทำให้ทุกคนเดินไปพร้อมกันอย่างมั่นคง และแก้ไขปัญหาต่างๆได้ทันท่วงที ห้า การเผยแพร่ประชาสัมพันธ์การดำเนินกิจกรรม โครงการต่างๆในตำบล ได้มีการนำเสนอผลให้เป็นรูปธรรมตามช่องทางต่างๆ จากการที่ตำบลบ้านเนินดำเนินการพัฒนาตำบลสารสนเทศชุมชน เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิต ตามประเด็นสารสนเทศด้านการจัดการความเสี่ยงของชุมชน ทำให้คนในตำบลรู้จักการดูแลป้องกันตนเองและครอบครัว เรียนรู้การใช้ชีวิตภายใต้สถานการณ์โควิด สิบเก้า มีการสร้างความมั่นคงทางอาหาร การสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับสินค้า โดยการแปรรูปและสร้างแพ็กเกจให้สวยงาม การทำเกษตรปลอดภัย เกษตรอินทรีย์ เพื่อลดต้นทุนการผลิตและดีต่อสุขภาพ มีทางเลือกในเรื่องของช่องทางการตลาด พลังงานทดแทน ที่สุดคือคนในชุมชน สามารถแก้ปัญหาได้ทันเวลา และพร้อมรับมือกับสถานการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้น ได้ภายใต้สถานการณ์การแพร่ระบาดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า และคนในชุมชนเห็นพลังของตนเองเพื่อพัฒนาให้เข้มแข็งยั่งยืนต่อไป ในการพัฒนาตำบล ประชาชนจะต้องมีความเชื่อมั่นว่าทำได้ และมีส่วนร่วมในการพัฒนาทุกขั้นตอน ตั้งแต่ร่วมคิด ร่วมทำ ร่วมตัดสินใจ ร่วมรับผลประโยชน์ และร่วมติดตามประเมินผล จึงจะสามารถแก้ปัญหาที่มีอยู่ให้หมดสิ้นไปได้